สวัสดีค่ะ
บิวค่ะ
ด้าค่ะ
แนทค่ะ
ค่ะ วันนี้ถือโอกาสเป็นตัวแทนของสยามนิสสันเซลและสยามนิสสันบอดี้อวยพรครบรอบ 71 ปีกับสยามกลการนะคะ ขอให้แบรนด์นิสสันนะคะ อยู่คู่กับคนไทยอย่างยั่งยืนและตลอดไปค่ะ
Happy Birthday 71 ปีสยามกลการ ขอให้ผู้บริหารทีมงานพนักงานทุกคนมีความสุขมาก ๆ ค่ะ
และในปีนี้กลุ่มสยามกลการได้เดินทางมาเป็นปีที่ 71 แล้ว ก็ขอให้พนักงานทุกท่านในเครือนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ
ครับขอแสดงความยินดีกับบริษัทสยามกลการในวาระที่ครบรอบ 71 ปี ขอมีความสุขมากๆ และก็อยู่คู่เราไปตลอดครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เนื่องจาก 71 ปีสยามกลการนะคะ ขอให้ผู้จัดการค่ะ ช่วยอวยพรสักนิดนึงค่ะ
ครับ ผมในนามของบริษัทสยามนิสสันเซลและสยามนิสสันบอดี้ขอให้บริษัทสยามกลการอยู่คู่กับพวกเราตลอดไปนะครับ
ครับผมขออวยพรครบรอบ 71 ขวบ สยามกลการ ขอให้สยามกลการเป็นเพื่อนที่แสนดีตลอดไปครับ
ในวาระครบรอบ 71 ปีของสยามกลการนี้นะคะ ก็สาขาวิภาวดีขอใช้โอกาสนี้ ร่วมแสดงความยินดี แล้วก็อวยพรขอให้ทางบริษัทนะคะ มีความรุ่งเรืองต่อไปยิ่งขึ้นค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับบริษัทสยามกลการนะคะ ที่ครบรอบ 71 ปี ดิฉันก็ขอให้บริษัทสยามกลการและนิสสันอยู่คู่คนไทยไปตราบนานเท่านานเลยค่ะ
เนื่องในโอกาสครบรอบ 71 ปีของบริษัทสยามกลการกระผมขอให้บริษัทมีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป Happy Birthday ครับ
Happy Birthday 71 ปีสยามกลการ
Happy Birthday 71st สยามกลการ
I hope everybody has a very good day.